บันบันบันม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 ัน
That's the way I like it, dance and shout it loud, baby. Booma, booma, yeah, booma, booma, yeah. That's the way I like it when I dance, my body's calling. Booma, booma, yeah, booma, booma, yeah.
ครับอยู่ช่อง The First
วันนี้มาทำอะไรครับ
รีวิวรถครับ
ตอนที่ซื้อมา ก็ ลอง เอาของใส่ดูเฉยๆนะครับ แล้วก็จะให้ ลูกมือช่างปาล์ม มารีวิวนะครับ
มาชุดหน้าก่อนเลยครับ
ได้ครับ
อันนี้ โล
ครับ
โลหลากสีครับ โลหลากสี ไอ้โลหลากสีนี่โลละสีนะครับ
สี่นะครับ
อันนี้
เมื่อใส่ไอ้ตอนไอ้แต่งอะไรเยอะเรียบร้อยนี่ ยังไม่ได้ไปไหน
ไม่ได้ใส่จานเบรกเลยนะครับ
ไรเบา
อันนี้ สีดำ สีแดง สีน้ำเงิน
โอเค
หลากสี
หลากสี นี่ก็ไล่ไปหมด เอา
นี่โชค
โชค
โชคสี
สี
สีเงิน
สีเงิน
สีทองครับ
อะไรสีทอง
โชค
ทำไม
สีเงิน
สีเงิน โอเค
อันนี้ พาเบรก
ปั๊มบลูทูธ
ปั๊มบลูทูธ
ต่อ
แล้วก็
เบรกอยู่ไหม
ถ้าเบรกมันก็ติดเลยครับ
ไม่มีชาร์จเลยเบรกยังไง
ใช่อัตโนมัติเบรกตีนครับ เบรกดิจิตอล
ตรงไหนต่อนี่รถ นี่
รถตำครับทรงเส้ง
นิ้ว
จากนิ้วหนึ่งครับ
นี่มาตรงนี้ ประมาณ3
3 นิ้ว
ดู ไม่ได้ใส่ยาง ใส่ไม่ค่อยมีเลยดูดันครับ ต่อ
เบรก
คัด
เบรกคลัตช์ครับ
คัดครับ
สีทอง
โอเค
ใส่เกียร์ได้
ได้
ได้
รีวิวแบบอันนี้รีวิวรถอะไรนี่
ฮะ
อันนี้รีวิวสดๆไม่มีจะฉาก
นี่ ขี้นก
โอเค
ของแท้
ของแท้ number one
ไม่
ไม่มี
มีแต่อันนี้หนวดกุ้งใครกินก็มากินเด้อ
มาดู
นี่เป็นหน้าท้องด้วยครับ
โอเค
หน้าท้องสองพัง อันนี้ขี้ฝุ่นอย่าไปมอง ขี้ฝุ่นเยอะ ลงมอง
โอเค
อันนี้สีโครงเป็นสีดำเลยครับ
ครับ มาตั้งแต่ตอนแรกสีนี้ นี่ละ
อันนี้เขาเรียกว่าอะไรไม่รู้
อ๋อ
กอง
น้ำมัน
น้ำมัน
ของยาว
กองยาว กองยาวที่เขาไว้ตีน่ะตุ้มตุ้มตุ้ม
พี่ไอ้ต่อ
อามยน
ยนนี่
ยน
แม่นไหมนะ
แม่น
เห็นนี้
แม่น
ให้เหมือนเดิมเลย
อามเดิมก็ได้ดิ
อามยน
อามยน
ยนนี้
ยนเดี๋ยววันหลังจีตัดตรงนี้เลย
โอเคได้
นี่
เราติดตามเนาะ
ทำทรงสิ่ง
โอเคส่งสิงอันนี้อะไรนี่
อะไร เนี่ย
นั่นแหละ
ซก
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 ซกอะไร
ซกสีดำ
สีดำ รู้อยู่
อันนี้ก็
สเตย์เท่าไร
จักว่ะดูก่อน สเตอร์420
สเตอร์หาอะไร420ดูดี โซ420เจอ29ฟัน นี่29นี่ทีนี่ <laughs> รีวิวอะไรดอก ดุมสเตอร์ เนี่ย
สีเขียว
เขียวต่อเสียง
ต่อเสียง
เก่าแล้ว
ใส่ก็โล แปลกประหลาด
โลรอสี
โลรอสี ขอกันพอดีครับพี่น้อง
โอเคหมุนดิ เราลื่นบอ
ลื่นมาครับมีโซมันก็ไม่ลื่นหรอกเด้อ
ไหน
นี่
แล้ว
มาดูทางน้ำมัน โอ้ลม
สติ๊ปอะไรนี่
นี่ ถังน้ำมัน
ไป
ถังน้ำมัน
น้ำมันอะไร
อลูมิเนียม
อลูมิเนียม แบบนี้อลูมิเนียมทำไมเป็นเหล็ก
พ่นสี
อ๋อ ลองใช่ไหมลองปิดบอดู นี่
นี่ดูนี่มันจะเท่
ไอต่อ นี่
เบาะครับ
เบาะตัดบาง นี่ ถ้าอยากบางกว่านี้ก็ตัดขอบตรงนี้ นี่ อยากบางอยู่ <laughs> อยากบางกว่านี้ก็ตัดตรงนี้ออกครับตัดไปเลย บางกิ๊บ
ตรงไหนอีกครับพี่น้อง
เจออะไรอีก
นี่
โอเค
นัดทอง
ปั๊มเบรก
แม่นอย่ากำด้วยครับเดี๋ยวมันติด
ทำแล้ว อันนี้ดุมโซนิกเดี๋ยว อันนี้ลองไว้เฉยก่อน ยังไม่ได้ทำนะครับ นี่แบบ เจ้าของรถปั้น
บันบันบันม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 ัน
โผล่
คน
โผล่
ที่นี่นะครับ กินแกอ่อน
นี่ก็เสียงท่อ เดี๋ยวถ่ายรถพัน นะครับ
น้ำมันมืดแล้ว
มีน้ำมันเลย
นี่
ท้ายสั้นไม่ใส่บังโคลน
ได้เบา
ได้เบา โมตุน โอเคคลิปนี้ ยังไงโอ้ใจเย็นคลิปนี้ยังไง
จบแค่นี้ก่อนครับ คลิปหน้าเอาต่ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่อง The First ด้วยครับ สวัสดีครับ
บายจ้า
บายจ้า
ไม่จบครับ ติดตามด้วยจะ ตอนนี้8,000แล้วก็ไปจ้า
บายจ้าถ้าถึง10,000จะทำคลิป
คลิปอะไร เรียกมัน
ผจญภัย
แจงแซลมอนชิ้นหนึ่ง
ครับผม บันบัน บันมันมันมันมันมันมันมัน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 